ต้องร้องเพลงอะไรฮะให้ให้ผู้หญิงคนนี้ดีครับ ถึงจะบอกว่าความสวยความงาม สวยทั้งจิตใจสวงท้ายภายนอกนะฮะ You beautiful you beautiful it's true <laughs> นะ ต้องร้องเพลงให้เลยนะครับ เพราะว่านี่ฮะ นี่เป็นคำโค้ดคำคมมานะครับ ของคุณโบเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ว่าเคารพเสียงส่วนใหญ่นะ เคารพความคิดเห็นต่าง ไม่ใช่ว่าใครคิดเห็นต่างก็จะไปดูหมิ่นไปหมิ่นประมาท ไปบังคับไปบีบบังคับเขา ใครที่คิดเห็นต่างนะใครอยากรณรงค์อะไรก็รณรงค์รณรงค์ไป แต่ไม่ใช่ว่าใครคิดเห็นต่างแล้วจะไปบีบบังคับเขาไปหมิ่นประมาทเขาแบบนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย นี่นะเป็นไงล่ะงอนี่ฮะเขาเรียกว่า คนมีความคิดครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยฮะใครคิดใครคิดเห็นต่างนี่โดนด่าเลยนะใครคิดเห็นต่างจากไอ้พวกสามกีบนี่จะโดนด่าเลย จะโดนหมิ่นประมาทจะโดนบีบบังคับเลยบอก ไอ้พวกไพร่ไอ้พวกฝุ่นใต้ตีนนะเจอประจำฮะไอ้พวกไพร่ไอ้พวกทาสไอ้พวกฝุ่นใต้ตีน แม้ขนาดทักษิณยังโดนเอาละกันนะทักษิณยังโดนครับ คิดดูเอาละกันนะนี่คือความบ้าบ้าคลั่งนี่ไม่ใช่เรียกว่าประชาธิปไตยนี่เขาเรียกว่าบ้าคลั่งนะเป็นลักษณะเดียวกับคอมมิวนิสต์สมัยก่อนนะมีหลายๆคนบอกนี่คือลักษณะของคอมมิวนิสต์นะฮะล้างสมองเด็กล้างสมองคนอื่นนะใครเห็นต่างต้องโดนเป็นเหยียดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเหยียดเป็นสลิ่มเหยียดกินกะทิอย่างนี้นี่คือลักษณะของคนที่อันธพาลเรียกว่าบูลลี่สามกีบจอมบูลลี่นะใครคิดเห็นต่างต้องบูลลี่นะถามว่าแล้วจะแก้ยังไงปัญหานี้แก้ยังไง สื่อหลักไม่นำเสนออะไรเลยครับ สื่อหลักเก็บไว้ใต้พรมหมดฮะ ทีวีช่องใหญ่ๆไม่พูดถึงเรื่องนี้ฮะ ไม่ถึงไม่พูดถึงปัญหานี้เลยในประเทศนี้ มองข้ามมองผ่าน ลองสื่อทุกสื่อพูดสิครับ พูดในประเด็นนี้สิฮะ ว่าการที่ใครคิดเห็นต่างแล้วด่าคนอื่นเป็นสลิมด่าคนอื่นเป็นกะทิเชี่ยวชี้หน้าคนอื่นเป็นเผด็จการเนี่ย มันใช่ประชาธิปไตยไหม มันใช่วิถีของประชาธิปไตยไหม มันเป็นวิถีของอันธพาลของบุลลี่หรือเปล่า ใครคิดเห็นต่างต้องไปเอาผ้า สายลุงไปคุมไปธง อย่างเงี้ย สื่อทุกสื่อต้องช่วยกันนะครับ แอดมินพูดคนเดียวเนี่ยพูดปากเปียกปากแฉะมาเป็นปีๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกครับ ต้องทั้งประเทศ ช่วยกัน ลุงตู่ต้องเอานโยบายนี้เป็นนโยบายหลักในการขจัดความขัดแย้ง ถ้าลุงตู่เอานโยบายเนี่ยนะนำเสนอเนี่ยเรื่องจริงเลยบอกเอ้ยใครคิดเห็นต่างเนี่ย คุณจะไปว่าเขาคุณจะไปบีบบังคับเขานี่คือปัญหาหลักของประเทศที่เกิดอยู่ณปัจณปัจจุบันนี้ครับ นอกจากเฟกนิวแล้วเนี่ยยังมีปัญหานี้อีก ใครคิดเห็นต่างก็ไปด่าเขาสลิ่มขี้ข้าเผด็จการเลียบูทหารเป็นทาสเป็นฝุ่นใต้ตีนอย่างเงี้ย นี่เราต้องเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ มันจะได้รับรู้กันทั่ว แล้วมันจะได้เลิกทำสักที แล้วมันจะได้มีสติคืนมาสักทีว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ นี่ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยประตาประชาธิปไตยต้องเคารพสิทธิ์คนอื่น ไม่ใช่ใครคิดเห็นต่างแล้วก็ไปหมิ่นเขาไปบูลลี่เขาไปบีบบังคับเขาไม่ใช่ นี่ฮะ และนี่คือปัญหาใหญ่ระดับประเทศครับ นะ ปัญหาใหญ่ระดับประเทศเลยเนี่ยเรื่องเนี้ย การเสี้ยมให้ประชาธิปไตยแบบผิดๆเนี่ย
ไรปี่เซียะหนุนดวงมหาเศรษฐีใส่กันโควิดไม่ได้แต่เท่มาก
ไรอย่างแรง ไตปลาแห้งพัทลุงโทรศูนย์ หก สอง แปด สาม แปด เก้า เก้า ห้า เก้า